ไปปุ๊บถ้าใครเห็นนะครับ ศิษย์เก่า เป็นอาจารย์สอน
สวัสดีครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้กรุณาให้ข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของ Social พี อาร์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่เนี่ยไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับที่เด็กที่ออฟฟิศเนี่ยส่งมาเรียนคิดว่าน่าจะสามารถเอาไปช่วยพัฒนางาน พี อาร์ ได้นะครับวันนี้ได้มาเจออาจารย์อาจารย์ได้สอนเทคนิคต่างๆนะครับเบื้องต้นเนี่ยถือว่าเอ่อเป็นคนเหมือนกับว่า ทำความเข้าใจเรื่อง ไอ ที อ่ะช้าแต่คิดว่ามีหลักมีการแล้วก็อาจารย์ก็ได้ให้ทิปต่างๆไว้ค่อนข้างดีอาจารย์มีข้อข้อมูลความรู้มากนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเราต้องไปฝึกฝนแล้วก็ซ้อมนะครับคิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะเชี่ยวนะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ <laughs> โยธินนะครับ ทำจำหลัดนะครับมาจาก Central Retail Corporation นะครับดูเกี่ยวกับเรื่องของ งานประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่อแอนนะคะ มาจากเอ่อเนชั่นค่ะ ก็ คอร์สนี้นะคะดีชอบตรงที่ว่าคือมีเวิร์กช็อปทำไป ก็คือสอนไปให้ทำไป เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทดลองทำจริงๆในคอร์สเรียนมานั่งฟังฟังดูอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือ ก็คือฟังเฉยๆกลับไปทำเองคงไม่เข้าใจ ก็ได้ลองทำไปด้วย เวลามีอะไรก็ได้ถามท่านท่านวิทยากรค่ะ
ครับ
หลักสูตร Social for พี อาร์ หลักสูตรนี้นะครับ ก่อนที่เข้ามาเรียนก็ก็มีความรู้มาบ้างในส่วนของตัวแอปพลิเคชันหรือตัวโปรแกรม แต่ว่าก็ไม่รู้ทางด้านเทคนิคว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างไหม แต่หลังจากที่เรียนแล้วนะครับ หลังจากที่ได้รับการสัมมนาครั้งนี้แล้ว ก็มีความรู้สึกว่ามีหลายตัวที่เพิ่มเข้ามาน่าสนใจมากเลยครับ มีหลายเครื่องมือแล้วก็ทิศทางที่เราจะเอาไปใช้ได้ครับ หมายถึงการวิเคราะห์ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปใช้ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆที่เพิ่มเข้ามา อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าไงก็น่าจะมีหลักสูตรนี้ต่อนะครับ เพื่อให้บุคคลที่ยังไม่เคยเข้ารับการอบรมเนี่ยครับน่าจะได้มีโอกาสดีๆแบบนี้บ้างครับครับสำหรับตัวท่านวิทยากรเองเนี่ย background จริงๆแล้วท่านเป็นคนที่ เรียกว่า หมกมุ่นหรือไม่ก็ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก คือพยายามเจาะลึกอะครับ แล้วก็จากการที่ท่านมีประสบการณ์หลายอย่าง คือประวัติส่วนตัวดูเยอะนะครับ แล้วก็มาเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านก็ได้ศึกษาเจาะลึกในประเด็นของตัวโซเชียลนะครับ แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัว พี อาร์ ได้อย่างดีเลยครับสำหรับตัวท่านวิทยากรเอง ผมชื่อพรเทพนะครับมาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ เป็นอาจารย์คณะบริหารธุรกิจครับ